จริงๆในในเรื่องรับบทเป็นคุณแม่ลูกติดก็จริง แต่ว่าอายุของตัวละครนะคะไม่ไม่ได้แก่แล้วก็ไม่ไม่ได้เยอะมากก็คือแบบว่า ยี่สิบ ปลายๆเพราะว่าเอ่อในเรื่องเนี่ยคือแต่งงานโดยที่ครอบครัวอยากให้แต่งคือเราเราไม่ได้เต็มใจแต่งงานเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เลยมีมีลูกมีครอบครัวอะไรอย่างงี้แล้วก็เราเป็นเด็กจบจากเมืองนอกด้วยก็คือมันก็เลยแบบว่าอะคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยมีลูกแล้วทำไมหนูอาจจะยังดูแบบไม่แก่ยังดูไม่ถึงอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆ คือบทในเรื่องก็คือ ยี่สิบ กว่าๆถือว่ายากไหมยากค่ะยาก เพราะว่าเอ่อพอคือมันเป็นเรื่องดราม่าด้วย แล้วก็อีกอย่างคือเรื่องนี้อย่างที่บอกคือมีลูกติดด้วยความเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเอ่อหลายๆอย่างของตัวละครนะคะมันก็จะมีความลึกมากขึ้น ต้องถามแม่แหละเนาะ <laughs> หนูว่านะ ก็คงถามคนใกล้ตัวก่อนนะคะว่าแบบว่าเออเวลามีลูกแล้วเป็นยังไงอะไรใช่ค่ะก็เป็นมิติใหม่จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เอ่ออย่างละครเทิดพระเกียรตินะคะก็เล่นเป็นคนท้องมา แต่ว่าก็ยังก็แค่ท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างเพลิงพระนางเนี่ยจริงๆเพลิงพระนางเนี่ยก็เล่นหลายวัยนะคะโอ้ก็คงไม่ใส่แล้วค่ะ <laughs> มีลูกโตขนาดนี้แล้วนะคะก็ก็ถือว่าเป็นอีก character หนึ่งแล้วกันนะคะที่เชื่อว่าทุกคนยังยังไม่เคยได้ดูค่ะเอาจริงๆก็มีค่ะก็มีรู้สึกกดดันบ้างเพราะว่าพอพอมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆหลายๆคนนะคะคงจะรู้สึกว่าเอออาจจะมีแบบว่ารู้สึกว่าเออผิดหวังบ้างเพราะว่าก็ต้องมีแฟนคลับของพี่ปูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็จะตั้งใจเต็มที่แล้วก็ทำการบ้านให้เยอะขึ้นนะคะอ๋อตอนเจอพี่ปูไม่ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะก็คือจริงๆติดต่อมาทางคุณแม่ค่ะคือไม่ไม่ได้ติดต่อทางเราโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่องแบบว่าให้คุณแม่คุยกันแล้วก็มันมีเรื่องของคิวด้วยค่ะที่แบบว่าเออคิวเราลงตัวพอดีด้วยอ๋อไม่ไม่ได้นอยค่ะก็คือถ้าผู้ใหญ่มอบหมายให้เราแล้วก็เราก็ต้องตั้งใจทำให้เต็มที่อะค่ะจริงๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะคือมันเชื่อว่ามันต้องมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปอ่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อีกอย่างเป็นละครรีเมคที่แบบว่าดังมาก่อนด้วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือความคาดหวังของคนดูค่ะมันก็จะเยอะอย่างเงี้ยค่ะเชื่อว่ามันก็ต้องมีกระแสทั้งแบบว่าด้านบวกด้านลบอยู่แล้วแหละอันอันนี้ไม่ทราบเลยค่ะค่ะก็ก็ขอขอบคุณค่ะพี่เวียร์ที่ไว้ใจแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องแล้วก็ค่ายมุมใหม่พี่ออสด้วยค่ะที่ที่ไว้ใจค่ะหนูก็เห็นเห็นผังตัวละครหมายถึงว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรรายชื่อที่ออกมาค่ะตอนแรกก็คือเห็นพร้อมพี่ๆทุกคนแหละแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรยังไงอันนี้หนูไม่ทราบจริงๆเพราะว่าคือหนูเป็นคนที่ fitting คนสุดท้ายของเรื่องนี้จริงๆอะค่ะก็คือวันวันที่ fitting เนี่ยก็คือแค่ fitting กับลูกเลยคือไม่ได้เจอใครเลยไม่ไม่มีไม่มีค่ะก็คือจริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยเจอน้องตามงานบ้างหรือว่าแบบว่ามีงานช่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหากันนะคะคุยกันปกติส่วนมากจะเจอกันตามงานช่องหรือว่างานข้างนอกมากกว่าค่ะอ๋อเชื่อว่าเชื่อว่าไม่มีค่ะเพราะว่ามันก็คงมีหลายอย่างที่แบบว่าเออมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อมีปัญหากันไหมไม่มีไม่มีแน่นอนค่ะก็คือยังไงร่วมงานกันได้แล้วน้องก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งในช่องอะค่ะโสดสนิทเลยค่ะโสดมานานมาก ไม่ใช่ไม่เปิดนะคะ อาจจะด้วยไม่มีเข้ามาด้วย แล้วก็เราไม่ได้แบบว่าออกไปเจอใครด้วย แล้วพอ พอช่วง ช่วงหลังอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้คิดเรื่องนี้สักเท่าไรแล้วอะค่ะ เพราะว่าความที่อยากมี มีความตั้งใจอยากจะทำอะไรหลายอย่างด้วยอะค่ะ คืออยากทำบ้านให้เสร็จด้วย เพราะว่าซื้อมานาน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเหมือนช่วงเนี้ยเราค่อนข้างจะเรียกว่าได้เป็นแบบเสาหลักของบ้านแล้วด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราต้องดูแลทั้งครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าคิดเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องความรักเยอะมากอะค่ะตอนเนี้ย ไม่ ไม่มี เอ่อ ถ้า ถ้าช่วงเนี้ยไม่มีค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีมาบ้าง แต่ว่าอย่างที่บอกไปเราไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องนี้ แล้วก็ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบว่า เออ ถ้า เดี๋ยวถ้ามันใช่มันก็ใช่เองแหละ อืม แต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ เขาก็ต้องดูแลเราได้เนาะ แล้วก็รักครอบครัวเราด้วยอะค่ะ ก็สเปก อืม ไม่ ไม่ได้แบบว่าจะตั้งว่าอะไรยังไง แต่ว่าแค่มีความเข้าใจกัน แล้วก็ด้วยความที่เราทำงานตรงนี้ด้วยแหละ มันก็ต้อง ก็ต้องรักในการทำงานของเราด้วย รักในสิ่งที่เราเป็นด้วย ไม่ ๆ อย่างพี่กอล์ฟเนี่ยคือสนิทกันเพราะว่ารู้จักกันมานานมากแล้วค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่เราแบบ เออ เราคุยด้วยแล้วสบายใจ แล้วก็อีกอย่างคือแบบว่าเหมือนเขารู้จัก เขาเรียกว่าอะไรอะ รู้จักร้านอะไรอย่างเงี้ยเยอะ พวกร้านอาหารร้านอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากบางทีเราชอบไปถามเขาแหละ เพราะว่า เอ่อ ชอบ ชอบแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร การถ่ายรูปเหมือนกัน อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรเลย